สวัสดีครับผมมื้อนี้กินข้าวท่งฟาร์มมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ ผมสิมานำเสนอเมนูบ้านๆอีกเมนูหนึ่งครับผม หมก พอดีไปดักกระรอกกระแตมาได้นะครับ 2-3 ตัวนะครับ ว่าสิหมกมาหมกใส่ปลีกล้วยนะครับ แซ่บๆ สู่กิน <laughs> สูตรเด็ดของผมเลยครับ มาครับ มาติดตามกันครับ วัตถุดิบก็อย่างที่ว่ากันเนาะครับ พอดีไปได้กระรอกมาสองตัว กระแตน้อยตัวหนึ่งนะครับผม ดักมานะครับ ส่วนผสมก็สิมีพริกสด ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ ไว้สำหรับตำเครื่องแกง พริกแกงนะครับผม นี่เลยครับ ตัวชูโรง <laughs> ปลีกล้วยน้ำว้าครับผม นี่ เอามาหมกใส่ปลีกล้วยครับผม มาตำพริกแกงกันครับ บัดนี้ เอาลงไปเลยครับ ที่เตรียมไว้ ตำให้ละเอียดตามแต่มักครับ <laughs> ในการปรุงนะครับ ผมจะใส่พริกแกงที่เราตำไว้ในครกแล้วนะครับผม แล้วก็เอาไอ้ตัวเนื้อกระรอกนะครับ กับกระแตนี่กับปลีผสมกันลงไปในครกเลยนะครับผม ครับ แล้วเราก็มาตำตัวไอ้ปลีกล้วยกับเนื้อกระรอกให้เข้ากันจักหน่อยก่อนนะครับผม เพื่อสะดวกในการปรุงรส <laughs> ปรุงรสนะครับ ครกน้อยคือมันหลายเนาะบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะครับ นี่เลยเบื้องต้นน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าต้มสุกนะครับผม เอาสักสามทัพพีนะครับ เพื่อความนัว นะครับผม ตามบ่ได้เลยครับขาดบ่ได้เลยนี่ปลาสู้ <laughs> นะครับ อันนี้ปริมาณอาหารเยอะนะครับ น่าจะ4 ช้อนชา <laughs> ครับ ด้วยน้ำปลาสักหน่อยนึงนะครับเพื่อเป็นอรรถรส นะครับ แล้วเขากลับมา ตำให้เข้ากันนะครับผม ตำให้เข้ากันอีกรอบนึง ให้เครื่องปรุง กับกระรอก เนื้อกระรอกกระแต ปีกล้วยเข้ากันนะครับ ค่อยตำไปจนกาวาเขาสีสังเกตเบิ่งไง ปีกล้วยเขาสินิ่มนะครับแล้วก็ กาวาเครื่องปรุงเข้าเครื่อง ไปเรื่อยๆ มานี้เขาก็มาห่อหมกกันบัด นะครับ นี่นะครับผม ใบตองใหญ่แน่จังหน่อยเฮ็ดหมก บวบแน่จังหน่อย <laughs> ได้ใบตองใหญ่มากนะครับ ตัดปลายตองจังหน่อยนึง เห็นไหมครับ หน้าตา <laughs> พอใช้ได้นะครับ หนึ่งมก ครับผมเรียบร้อย ได้สี่หาหมกมาบวบกับ อีกหนึ่งหมกหน่อย นะครับ เดี๋ยวเราไปนึ่งกัน มาเบิ่งหน้าตากันสิเป็นจั่งใด มา นี่นะครับ หมกกระรอกใส่ปลีกล้วย สุดยอดอยู่กับหัน ดึงหูก็บ่ออก เมนูเอาเบิดกล่องคือเก่าแล้วครับ มา บาดนี้ จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดเมนูบ้านๆ มานำเสนออีกเทื่อหนึ่งครับ ขอบคุณเลยนะครับ